Sammāsambuddho bhagavā. Buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo. Dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. Saṅghaṃ namāmi. ว่านะโมสามจบพร้อมกันดังๆ Namo tassa arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. ตั้งใจว่าตามนะ Imāni mayaṃ bhante bhattāni saparivārāni bhikkhusaṅghassa oṇojayāma. Sādhu no bhante bhikkhusaṅgho imāni bhattāni saparivārāni paṭiggaṇhātu amhākaṃ dīgharattaṃ hitāya sukhāya. ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวายภัตตาหาร พร้อมของบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์โปรดรับ ภัตตาหาร พร้อมของบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย แก่ญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย มีบิดามารดา ปู่ย่าตายาย ญาติสนิทมิตรสหาย ตลอดเจ้ากรรมนายเวร ทั้งที่มีชีวิตอยู่ และล่วงลับไปแล้ว หากท่านเหล่านั้นได้รับความทุกข์ ขอให้พ้นจากทุกข์ ถ้ามีความสุข ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป สิ้นกาลนานเทอญ สาธุ ยกกับข้าวสักชุดมาให้ท่านประธานได้ถวายหลวงพ่อก่อน อาจารย์แปะ ยกหม้อข้าวหม้อแกงแล้วก็อาหารคาวหวาน 2-3 อย่าง มาให้ท่าน ประธานได้ถวายหลวงพ่อตรงนี้ก่อน พระคุณเจ้าที่เหลือเราอุ้มบาตรเดินลงฝั่งนี้นะครับด้านหลังผมแล้วก็อ้อมไปเครื่องเสียงไปพิจารณาอาหารได้เลยนะครับ นิมนต์ครับทุกรูปครับยกเว้นหลวงพ่อตรงนั้นนะกับครูบาอาจารย์ 3-4 รูปนิมนต์ตรงนั้นนะครับ ที่เหลือ เดินพิจารณาได้ ยกกับข้าวให้คุณโยมได้ถวายหลวงพ่อหน่อย อาหารคาวหวานผลไม้4 อย่าง 5 อย่างนะครับ โยม นี่ทางนี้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 อ้อมไปด้านหลัง อ้อมไปด้านหลัง คำกล่าวถวายอาตมาภาว่าเรียบร้อยนะตอนนี้ก็ ถวายหลวงพ่อเฉพาะหลวงพ่อครูบาอาจารย์นั่งด้านหน้าแค่ 5-6 รูปที่เหลือไปพิจารณา ตามสมณบริโภคนะครับ ญาติโยมที่นั่งอยู่ทีนี้ก็ รับพรทีเดียวช่วงกฐินเสร็จนะคุณโยมนะพระให้พรทีเดียวตอนนี้ เรียนเชิญลงไปทานข้าวได้นะครับเสร็จขั้นตอนถวายแล้วง่ายๆไปทานข้าวและก็รอ แต่ท่านใครทานแล้วก็นั่งรอตรงนี้อยากจะร่วมบุญกับกองอำนวยการก็เรียนเชิญได้ นะ ตอนนี้เป็นหน้าที่ของพระคุณเจ้าเราแล้วนะครับ คุณนายทานข้าวชั้น 2นะพาคุณแม่ นะแล้วก็รอขบวนได้เวลาเดี๋ยวจะประชาสัมพันธ์แจ้งให้ทราบเดี๋ยวจะไปตั้งขบวนที่ลานจอดรถข้างหน้าแห่ขึ้นมาปีนี้แห่3 รอบนะคุณโยมนะไม่ตัดรอบเดียวนะแต่ถ้าคุณแม่สักครึ่งรอบก็ได้นะคุณแม่แล้วก็ขึ้นมา ท่านใดที่เดินไม่ไหวรอบเดียวขึ้นมาที่เหลือผู้ที่แข็งแรงขอ3 รอบนะปีนี้หลวงพ่อกำชับมา จากต่างประเทศนะให้เป็นภาพผ้าขาวที่เราจะคลี่ผ้าขาวจะสวยงาม นะ เพื่อแสดงออกถึงความเป็นผู้สามัคคีร่วมกันวันนี้นะคุณโยม ทุกท่าน เรียนเชิญลงไปทานข้าวได้ครับฝ่าย โรงทานก็เตรียมการให้ญาติโยม บริการได้เต็มที่เลยนะครับด้านบนนี้ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของพระคุณเจ้าได้พิจารณาฉันภัตตาหาร นะคุณโยม ตามสบายได้เลยตอนนี้ไปทานข้าวหรือ ร่วมทำบุญข้างบนได้นะครับ และก็นั่งพักรออยู่ ชั้นล่างนะครับรอเวลา แล้วค่อยขึ้นมารับของที่จะ เดินขบวนแห่อีกวาระหนึ่งเดี๋ยวจะแจ้งให้ทราบนะ อย่าเพิ่งหยิบลงไปนะเดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่เขา รับมอบให้แจ้งให้นะครับ แต่ถ้าจะบันทึกภาพร่วมกันกับกองกฐินใหญ่นี้เขาเรียกว่ามหากฐินใหญ่เลย ให้เกียรติเนี่ยแก่คณะเจ้าภาพบริษัทล็อกซเล่จำกัดมหาชนมูลนิธิทำดี นะซึ่งได้ปรารภเจตนารมณ์ร่วมกับหลวงพ่อขาวหลวงพ่อติ๊ก นะซึ่งปีนี้หลวงพ่อ ติดกฐินที่สหราชอาณาจักรนะแต่ก็รายงานมาว่า นะให้ งานพวกเรานี้ดำเนินไปด้วยความเรียบร้อย รายงานทุกภาคส่วนส่วนไหนที่ขาดตกบกพร่องก็ขออภัยญาติโยม ที่อาจจะดูแลไม่ทั่วถึงแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นการมาร่วมงาน อย่างหนึ่งคือให้พวกเรา ช่วยเหลือตัวเองนะฮะในด้านบางส่วนที่ ฝ่ายคณะเจ้าภาพฝ่ายเจ้าหน้าที่เราดูแลไม่ทั่วถึงนะต้องขออภัยณที่นี้ด้วย ดังนั้นการดำเนินงานจะสำเร็จลุล่วงนะครับ ขึ้นอยู่กับ ความร่วมแรงร่วมใจของพวกเราทุกท่านทุกคนอาจจะผิดพลาดเล็กๆน้อยๆเราไม่ถือเป็นนิสัยนะครับเราถือว่าผู้คนหมู่มากนะครับก็จะมีความสับสนมีปัญหาอุปสรรคเล็กๆน้อยๆอันนี้เราค่อยๆแก้ทีละเล็กทีละหน่อยไม่ว่ากันนะครับ รถตู้นะครับรถตู้ทะเบียนฮอนฮูกนหนู6491ขอเคลื่อนรถหน่อยนะครับฮอนฮูกนหนู6491กรุงเทพมหานคร จราจรขอความอนุเคราะห์เลื่อนรถหน่อยนะครับแล้วก็4คันนะครับรถตู้นะครับ รถตู้ฮอนฮูกคันเดิม อีกคันหนึ่งนะครับฮอนฮูกรอเรือ8898นะครับฮุนได ขอขยับรถให้หน่อยนะครับเจ้าหน้าที่จราจร แจ้งมาแล้วก็กอไก่งองู8316 อิซูซุดีแม็กนะครับ นะด้านหลังนะโมพุทธายะนะครับขอความอนุเคราะห์เลื่อนรถให้หน่อยครับ อ้อมไปเลยครับอ้อมไปทางนู้นด้านหลังอ้อมไปทางนู้น อย่าเดินตัดนี้อ้อมไปนู้นอ้อมไปนู้นอ้อมไปทางนู้น อ้อมไปอ้อมไปอย่าตัดตรงนี้อ้อมไปทางนู้นอ้อมไปนู้นอ้อมไปนู้น แล้วก็ นิสสันเทอร่านะครับกไก่ชอชิง6979อุทัยธานี4คันนะครับขอเลื่อนนะครับนิดนึงด้วยความอนุเคราะห์จากจราจร รถโดยสารคันหนึ่งนะครับนั่งมาด้วยใจเจตนามุ่งมั่นต่อกฐินในครั้งนี้ลืมกระเป๋าเงินล้านไว้ในรถโดยสาร ท่านใดรู้ตัวมารับกับที่อาตมาได้นะครับ ในกระเป๋าไม่มีตังค์นะครับมีแต่ยารักษาโรค เอาไว้อนาจใจเนาะ นะนี่คอเดียวกันพิธีกรเบาหวาน ความดันนะ มารับได้นะครับยาทั้งนั้นเลยอยู่ในนี้ ไม่มีสิ่งดีๆหลงเหลือให้เลยนี่ นะ รับแล้วนะตรงนั้น พอนั่งตรงนี้ก็นั่งตรงนี้เลยนะโอเคครับ พิจารณาได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราให้พรญาติโยมหลังจากถวาย เครื่องเสียงท่านเล็ก อาหารที่เหลือเจ้าหน้าที่ นะมารับลงไป บริการญาติโยมต่อได้เลยนะครับหลังจากพระคุณเจ้าพิจารณาเสร็จแล้ว อาจารย์แป๊ะเผื่อผมด้วยหนึ่งจาน <laughs> หนึ่งชุดนะอาจารย์แป๊ะเผื่อผมด้วยหนึ่งชุด เล็กๆน้อยๆนำไปเลยโยมต้นเงินนำไปเลยจ้ะนำไปเลยตรงโน้นนะครับให้เจ้าหน้าที่ ฝ่ายดูแลอาหารนะครับฝ่ายดูแลอาหารเรียนเชิญคณะเจ้าภาพเข้าประจำโต๊ะอาหารได้เลยนะครับ ทั้งฝ่ายของมูลนิธิทำดีของคุณดนัย40 กว่าท่านนะครับ และฝ่ายของบริษัทล็อกสเล่นะครับ ก็ ฝ่ายต้อนรับเรานะครับเรียนเชิญคุณโยมไปเข้าประจำโต๊ะได้เลยจ้ะ โต๊ะใช่ไหมประมาณ60 ท่านนะครับเรียนเชิญได้เลยจ้ะ ชั้น2นะคุณโยมชั้น2ขอเจ้าหน้าที่ แม่ครัวลงอาหารนะครับฝ่ายอาหาร พระคุณเจ้าพิจารณาอาหารเสร็จแล้วมาช่วยกันลำเลียงลงไปบริการ ญาติโยมข้างล่างได้นะครับ นะ ข้างบนนี้เราจะเคลียร์โต๊ะอาหารนะฮะ ให้ เรียบร้อยหลังจากพระคุณเจ้าทำพิธีฉันภัตตาหารเสร็จนะครับ จะเคลียร์โต๊ะอาหารและจะเคลียร์พื้นที่ซึ่งข้างบนนี้ จะได้กางเก้าอี้เพิ่มเติมเพื่อรองรับญาติโยมที่มาร่วมถวายกฐินนั่งให้เพียงพอ แม้อากาศจะร้อนนิดหนึ่งใจเราต้องร่มเย็น ไม่ร้อนไปตามอากาศนะครับ นะใจเราแช่มชื่นเบิกบาน นะทุกสิ่งทุกอย่างก็จะเป็นไปตามขั้นตอนตามกำหนดการและก็ เสร็จบริบูรณ์นะ วันนี้เห็นทุกท่านมาสร้างกุศล สร้างคุณงามความดีสร้างวาสนาบารมี ให้เกิดแก่ตนแล้ว นะก็ขออนุโมทนาเป็นกระบอกเสียงแทนท่านพระอาจารย์ขาว นะซึ่งท่านเป็นประธานสงฆ์ดูแลที่พักสงฆ์ตรงนี้ นะรวมทั้งเป็นประธานในการดำเนินการสร้าง นะพระขาวองค์ใหญ่สูง 29 เมตร นะท่านใดเห็นโครงสร้างแล้ว นะมีจิตศรัทธาอยากจะมาร่วม ไม่ว่ากรณีใดก็ตามเนื่องในโอกาสใดก็ตาม ทางวัดป่าโรงถ่านยินดีทุกเมื่อนะครับ ยินดีทุกเมื่อทุกเวลา และก็อนุโมทนาขอบคุณทุกกำลังใจ นะขอบคุณทุกศรัทธาสายทานแห่งบุญ นะที่หลั่งไหลมาสู่วัดป่าโรงถ่าน ยินดีต้อนรับทุกท่านนะฮะเพื่อจะได้ร่วมบุญกัน เรียนเชิญคุณแม่ทานข้าวกันนะทานข้าวก่อน เดี๋ยว จ้าเดี๋ยวมีคนจัดการให้ใจไหมไม่ต้องห่วง <laughs> นะคุณแม่เป็นห่วงพิธีกรเสียงแหบเสียงแห้งแล้ว นะโยมทานข้าวหรือยังเนาะที่นั่งกันอยู่ข้างในนี่เนาะ ถ้าทานแล้วนั่ง บันทึกภาพกองกฐินกองใหญ่นะครับพุ่มเงินพุ่มทองผ่านแว่นฟ้าที่วางผ้าขาวผ้าไตรนี้ จัดได้สวยงามนะ จัดได้สวยงามตามรูปแบบวัดป่าโรงถ่าน นะซึ่งยึดรูปแบบวัดป่าห้วยลาดนะครับ นะเป็นการจัดงานแบบเรียบง่ายของพวกเราคณะทีมงานเราก็มาเตรียมงานหลายวันนะครับ ไม่ใช่ว่า มาถึงแล้วท่านเห็นทุกสิ่งทุกอย่างสวยงามแล้วจะ เสร็จบริบูรณ์ในวันเดียวนั้นไม่ใช่นะครับ นะจริงๆการกฐินนี้เป็นงานวันเดียว นะที่จะต้องทำให้เสร็จวันเดียวนั้นคือการตัดผ้าเย็บผ้าย้อมผ้า แล้วก็กลานผ้าในวันเดียว นะ ฉะนั้นวันนี้ท่านทุกท่านที่มาด้วยใจ อันบริสุทธิ์ตั้งใจมาทำความดี อาตมาก็เชื่อว่าความดีนี้จะอำนวยอวยชัยให้ทุกคนประสบแต่ความสุขความเจริญ รุ่งเรืองในพระพุทธศาสนา นะคิดสิ่งหนึ่งประการใดจะสำเร็จตามความมุ่งมา่ปรารถนาทุกประการ นะโบราณเขาบอกว่าอันความดีที่ทำน้อมนำจิต จะสำเร็จตามชีวิตหาสูญไม่ เหมือนดังเกลือรสเค็มรู้เต็มใจ เล็กเท่าไหร่ก็ยังเค็มเต็มไพบูลย์ เห็นไหมด้วยความดีนี้ไซให้ทำเถิดพร้อมจะเกิดความสุขเลิศไม่เสื่อมสูญ เหมือนดังเกลือรสเค็มเต็มภาคภูมิทวีคูณความดีเป็นสีเอ่ยนะ ความดีอยู่คู่กับเราไปจนวันตาย โดยเฉพาะบุญกุศลทำวันละเล็กวันละน้อยค่อยๆสั่งสมไป แจ้งความจำนงมาขอบันทึกภาพ5 นาทีพยายามจะหยุดใช้เสียงสักแป๊บนะคุณโยมนะด้านบนก็ร่วมกองบุญไปได้เรื่อยๆจ้ะ
หวานจ้าหวาน ขนมชั้นหมดแล้วนะ
ครับกินเลยพี่เลย ลองชิมลองชิม
อร่อยนะครับมาจากเชียงใหม่นะครับมาเนี่ย แม่ค้ามาจากเชียงใหม่
ขายอยู่ฝั่ง
ขายอยู่ฝั่งนู้น ระวังหน้าร้านนะครับเรา
ไปจิ้มอ่ะยังไม่ได้เสร็จเลยแต่ว่าขาย กันเองไงเราก็เอาแค่170ชอบแตนเราจะทำเองว่าขาย
<laughs>
กลับที่เดิม
นั่งไหน ไม่กินเขาอ่ะ ไม่จิ้มอยู่นี่ไม่จิ้มอยู่นี่ มาหยิบเอาลูกก่อน
ไม่เป็นไร
เอาน้ำอะไรคะเหนื่อยไหม ขนมไหมขนม
ครับ